คือตอนนี้เราอยู่ที่ MC Sound นะสนามหลวง2ใช่ไหมเอามานานแล้ว
เอามานานแล้ว
<laughs> เอามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อ่าฮะ
นะเอามาตั้งแต่เด็ก <laughs> ไม่ใช่นี่ฮะอยู่ตรงนี้ลานจอดรถนะอยู่ด้านโซนด้านหลังโซนเขาเรียกว่าโซน C ใช่ไหมฮะผมพูดถูกไหมเนี่ย
อืมครับถูกครับถูก
โซน C นะ
ถูก
ติดกับประตูโซน C ตรงนี้
ครับผม
นะประตูโซน C อยู่นู่นนะ
โซนประตู
แล้วก็
S
ประตู S โซน C ประตู S
โซน C ไม่มี
โซน C
ประตู S
ประตู S นะฮะ
ปิดทางออก
ครับก็คือตรงนี้นะฮะ
ปิดทางออก
จอดรถ เราสามารถมาจอดรถตรงนี้ได้เลย นี่นะฮะก็จะเห็นตรงนี้เป็นทางโค้งนะก็จะเห็น MC Sound อยู่นี้ ก็คืออย่างนี้ ก็คือว่า MC Sound เนี่ยตอนเนี้ยกำลังจะมีจัดชุดสงกรานต์กันนะก่อนจะสงกรานต์หลังสงกรานต์ได้หมด
ได้หมดเลย
นะใครจะมาเอาช่วงสงกรานต์เนี่ย มีโปรโมชั่นพิเศษ
โปรโมชั่นพิเศษคือโปรโมชั่นอะไรครับพี่
คือให้ฟรี <laughs> ย้ายบ้าไปแล้ว
เออ
มันไม่ได้ให้ฟรีนะก็คือว่าเป็นจัดชุดโอ้ยนี่ชุดน่ารักอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอมีขาตั้งให้ด้วยเหรอพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า
โคตรน่ารักเลยอ่ะนี่ หวานแหวว
ให้แม่มาขอเลย
กระตุ้ นะอันนี้เขาเรียกว่าชุด2x2เหรอหรือเปล่า
2 คูณ 2
ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูพลังเสียงดีกว่า นะ มาลองดูแล้ว ยังไงฮะ
อธิบายก่อนไหมว่ามันคือดอกอะไรอะไรยังไงอย่างนี้
เอางี้เราฟังเสียงก่อนดีกว่า
ฟังเสียงก่อนดีกว่าใช่ไหม
ดีไหม แล้วก็เดี๋ยวจะมีราคาบอกไว้เรียบร้อยเลย
อ่าก็บอกของแถมบอกอะไรเนาะ
นะฮะ บอกโปรโมชั่นส่งฟรีไม่ฟรียังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งข้ามนะฟังเสียงก่อน เดี๋ยวผู้ชมชอบข้ามนะผู้ชมจะชอบข้ามอันนี้เป็นตัวบลูทูธ
บลูทูธกี่
แล้วก็สามารถ
5.0
5.0โอเค
5.0
เครื่องเสียงที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเน้นที่เสียบช่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ สายสัญญาณ
ก็คืออันนี้เป็นตัวเพิ่มมา
ใช่
ก็คือทำให้สะดวกขึ้น
อ่า
อันนี้ขายไหมเนี่ย
ขาย
อันนี้ขายด้วย
ขายแต่เราไม่ขายตอนนี้เราแถม
อ่ะฮะ
เราแถม
แถม หมายถึงว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อมสัญญาณบลูทูธ
ใช่
แล้วก็อันนี้เสียบ อันนี้จะเป็นเสียบตูดโทรศัพท์
อ่า ใช่ อันนี้ก็แถม
เสียบคอมเสียบอะไรได้หมดก็คือทั้งชุดเนี่ยพี่ให้หมดเลย
อืม ใช่ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
เนี่ยสายที่เราทำเองกับมือ
เสียบพอดี โอ้ยเสียบตูดโทรศัพท์ไปนะฮะ
ตอบ
เดี๋ยวตัวนี้นะพี่เปิดมันเปิดไม่เกิน9 โมงอันดับแรกนะ แล้วเบสตัวหลังเนี่ย เปิดไม่เปิด เปิดประมาณ11 โมงเบสตรงเนี้ย ตัวนี้คือเบสของเสียงกลาง
อ๋อเสียงกลางกับเสียงเบสเสียงกลาง
ครับครับ ถ้าเบสมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงกลางนี้ตรงนี้คือเบส
อันนี้ตัวคือตัว receiver เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้คือ อันนี้นะ
cross
cross นะ
ครับ cross ด้วย pre ด้วยในตัวเดียวกัน
pre cross อันนี้คือ amp นะฮะแอมขยาย
ครับ
นี่นะฮะข้างหลังนะมันมีตัวปรับข้างหลัง
นี่อันนี้แหลม อันนี้เบส แต่ตรงเนี้ยเราเปิดไว้ที่ครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งครับ เอาไว้ครึ่งครึ่งพอแล้วดังไม่พอเปิด sub bass ข้างหน้าเพิ่ม
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ลำโพงน่ารักแต่เสียง
และตัวนี้
ไม่น่ารักอย่างที่คิดนะเนี่ย
ไม่ควร9 นาฬิกา
ไม่เกิน9 นาฬิกา
กำลังดี
ครับ
ถ้าเกิดมากไปมันจะบวม
มันแรงเกินไป
แรงเกินไป
บวม
แล้วตอนนี้ตัวเนี้ย
แหลม
กลางแหลมเราก็สามารถเพิ่มได้
อยากได้แค่ไหนก็
ใช่
เพิ่มเอา
โอเคเราจะลองเพลงเก่ากันนะอีกทีนึงนะ เพลงแรกนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ชัดๆเลยนะอันนี้คือเบสอันนี้คือเบสจะ sub นี่ sub กี่นิ้วเนี่ยมันโอ้โหมันก็หึ่มขนาดนี้
10 นิ้ว
6 นิ้ว
10 นิ้ว
10 นิ้ว เนี่ยนะอันนี้ sub นะฮะอันนี้ตัวเดียวนะขับทั้ง sub ทั้งแหลมเลย
ครับผม
นี่ โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยเนี่ย เป็นชุดที่น่ารักมากเลยตั้งแต่ผมเคยเห็นเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหเสียง นี่นะฮะ แน่แล้วไหนอันไหนคือ volume รวมตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหม โอ้โหนิดเดียวเองนะเขาบอกว่า9 นาฬิกา โอ้โหสั่นสั่น โอ้โห สุดยอด นี่นะฮะ ผมต้องมาลดเบสตัวนี้นะ ถึงจะขึ้น volume ได้ โอ้แรง โอ้แรงจริง โอ้โห นี่นะฮะ โอ้ชุดน่ารักน่ารัก น่ารักสุดๆ อันนี้คือเราเสียบตรงกับมือถือนะเชิญเลยครับ นี่นะฮะเราก็จะลองไปมีลูกค้าเดินไปนะฮะ เป็นธรรมชาติมากนะก็คือเราอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้แต่น่ารักอ่ะ จะลองนะ นี่คือ
เขาจะไม่ว่าหรอ
เอาเบสออก อันนี้คือเราตัดเบสเราจะลองฟังกลางแหลมนะ ครับ เดี๋ยวเราลอง sub อย่างเดียวนะลองดูว่า sub พลังมันจะขนาดไหน sub นะ โอ้สะเทือนนะ สั่น นี่นะฮะ sub อย่างเดียว เปลี่ยนเพลงพอดี นี่ sub นะ โอ้สะเทือนเลยนะ แหลมนะฮะ
9 นาฬิกา9 นาฬิกา
เนี่ย9 นาฬิกา พอแล้วนะเนี่ย
ถ้าอยากได้เสียงกลางแหลมก็เพิ่มเอาเบสก็เพิ่มนะ
นิ่มนะ เพิ่มตรงนี้ได้นะเพิ่มที่
ได้ครับ
sub ได้อันนี้เป็น pre กับ cross นะ pre cross ก็คือ
คอร์ส
เอาประมาณนี้
signature ทางร้าน
ร้านทำเอง คือถ้าเกิดอยากเกินกว่า9 นาฬิกาต้อง up ลำโพงขึ้นไป นะเพราะอันนี้เป็นชุดนี้ผมว่าอยู่ในบ้านนี่สบายเลย ตั้งหน้าทีวีหรืออะไรเงี้ย
กำลังน่ารัก
โอ้โหชอบมาก โอ้โหเนี่ยอ่ะฟังมาถึงตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า
โอเค
นะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะเราจะลดเสียงลงหน่อยนะ เดี๋ยวให้พี่กุงเป็นคน
สาธยาย
Present
นะ present นะก็คือจริงๆก็ต้อง present อยู่แล้วนะ <laughs> ชุดนี้เป็นชุดแรกเลยนะเป็นชุดกระทัดรัด
present เป็นชุดที่ปกติก็ทางร้านก็มีอยู่แล้ว
ฮะ
นะคะนั่งนิดนึงมันจะได้เท่ากับชุด
โอเค
มินิชุดนี้ช่วงโควิดอ่ะก็ถือว่าขายดีเพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่กันในบ้าน
ฮะ ใช่
ก็ work from home ก็ฟังกันในบ้านชิวๆก็ชุดนี้จะประกอบไปด้วย pre-cross พระเอกของเราเหมือนเดิม power 600 วัตต์ นะคะแล้วก็ใช้ตู้ซับ10 นิ้ว2 ใบ กลางแหลม4 นิ้ว ก็ที่เขาเรียกกันว่าคอลัมน์
อืม
แล้วก็ตู้เนี่ย
อ๋อนี่คอลัมน์ใช่ไหมเนี่ย
มันจะมีขาให้ด้วย
อันนี้หาขาคือให้เลย
ให้เลย
ไม่ได้เอามาตั้งหรอก
ให้เลยแถม
ให้เลยนะ
ให้เลย
มันสูงขึ้นได้อีกไหมฮะ
ก็ไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้มันประมาณนี้เนาะ
มันจะเท่านี้แล้ว
มันจะตั้งข้างบนได้ตั้งข้างบนตู้ได้
ก็ชุดนี้เป็นไม้อัดทั้งหมด เป็นไม้อัด
ไม้คือไม้อัดเลย
ไม้อัด
ไม้อย่างนี้เลย
อัด
ไม่ใช่ไม้ particle
ไม่ใช่ไม้ particle
หมายถึงว่า
ไม่ใช่ไม้ชันอ้อยแล้วก็ไม่ใช่ไม้กระดาษอัดหรือไม้
ชั้นอ้อย
MDF
นี่ฮะเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะก็คือไม้อัดแท้ๆ
ไม้อัด แต่ว่าจะมีตาอะไรบ้างก็ไล่กันไปยาตาภูเขาตาลูกโลก
อืมอืม
แต่ที่ร้าน ใช้เกรด A ตาหอ
อืม
ไม้อัดตาหอถ้าอยากได้เสียงแบบนี้ก็คือไม้อัดตาหอนะคะก็อย่าลืมว่า
ตาฮอ ฮะ
MC เราจะมีไม้อัดที่เรานำเสนอแล้วก็ทำออกมาเป็นชุดๆเนี่ย เราใช้ไม้อัดตาหอ แล้วแต่ว่ามีไม่ใช่ว่าไม่มีไม้อัดเรามีทั้งตาภูเขาทั้งตาลูกโลก เกรด A กับเกรด B นะคะมีทั้งหมดแต่เครื่องเสียงกลางแจ้งเราจะเน้นไปที่ไม้อัด แต่ไม้อัดปลอมยังไม่เคยเห็นนะคะ
แล้วก็ไปที่อะไรนะเมื่อกี้ pre cross
มีคอร์ส
แล้วก็ amp
power ไปเรียบร้อย
power กี่วัตต์
Power รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ตลอดชีพเลย
แบรนด์ MC Console and Sound
โอ้
600 วัตต์
600 วัตต์
อันนี้ต้องออกตัวนิดนึงป้ายปิดผิดนะ
โอ้โห
ป้ายปิดผิด ป้ายมันจะเป็น
ก็คือ600 วัตต์
600 วัตต์
ฮะ ไม่เป็นไรอันนั้น
600วัตต์เต็ม
ฮะ แล้วก็กับลำโพง
กับลำโพงเบส10
เบส
นิ้ว
10 นิ้ว
กลางแหลมคอลัมน์4 นิ้ว
2 ดอกใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือกลางกับแหลมใช่ป่ะ
ใช่กลางกับแหลม
เนี่ยลำโพง10 นิ้วกี่วัตต์ไม่รู้พวกนี้
อันนี้มันไปรวมอยู่ที่ power แล้วไง
ฮะ
600 วัตต์เราไปดูเมนที่
600 วัตต์
power เป็นหลัก
ฮะก็คือเผื่อๆไว้ให้ด้วย
ก็คือได้4ใบ
4ใบนี้
ขับได้4ใบใช่
แล้ว
ได้4ใบ
ถ้าอนาคตอยากเพิ่มก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้อง turn
ต้อง turn ก็คือชุดนี้เลย
หรือว่าเพิ่ม power
ใช่ต้อง turn power เอา
หรือต้องเพิ่ม power เข้า
ต้องเพิ่ม power อันนี้คือจัดมาให้ match แล้ว
ใช่
เสียงขนาดนี้
ใช่
นี่ราคาครับ
ราคา
นี่ต้อง
เดี๋ยวราคานี้ต้องบอกว่าช่วงโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยสงกรานต์นี้มี
ฮะ
รวม
อะไรบ้างมีอะไรบ้างพี่
ส่งฟรี
ฮะ
แถมบลูทูธ
แถมบลูทูธ
อันเนี้ยโดยปกติเราจะไม่ค่อยได้แถมเท่าไหร่นะคะก็เป็น 5.0 ใช้ต่อตรงทีเดียวเลย
ฮะแล้วก็ปรับ
ไม่ใช้มือถือเราก็มาใช้บลูทูธแทน
บลูทูธ
ได้ไกล ก็บอกได้ไกล 20 เมตรก็ได้
ฮะ 20 เมตรสบายสบาย
10 เมตร 20 เมตรได้ รายละเอียดต้อง 5.0 นะ
ฮะ
ถ้า 2.0 ไม่เพราะ ต้อง 5.0 รายละเอียดมันถึงจะ
คือ อันนี้คือให้เลย
ใช่ให้นี้ให้เลยแล้วก็
ฮะ
ถ้าไปซื้อแยก
รวมส่งฟรี
เท่าไหร่พี่
ซื้อแยก500 บาท
500
500แถมให้เลยเหรอ
อันนี้คือแถมสายครบเลยครบชุดเลยสายลำโพง
อันนี้แถมให้เลย ครบหมดเลยอันนี้ด้วยลืมบอกไปว่าสายสัญญาณที่เราทำเองคุณภาพการจะให้เสียงออกมาได้ 100% สมบูรณ์มันขึ้นอยู่ที่สายสัญญาณ
ฮะข้างในเป็นทองแดง
สายลำโพง จะเป็นสายสัญญาณที่มีคุณภาพนิดนึงการให้เสียงออกมามันก็จะครบสมบูรณ์แบบ
ฮะ ฮะ สรุป ราคาชุดนี้พร้อมส่งนะ
หนึ่ง อ่า
พร้อมส่งแถมบลูทูธแถมสายทุกอย่างพร้อมเอาไปถึงเปิดได้เลย
อ่า
คุณมีไฟฟ้าใช้พอ นะไฟฟ้าได้โอเค
17,000 บาท
17,000 บาทโอ้โหชุดนี้นะฮะ ได้อย่างนี้เลยนะเสียงอย่างนี้เลย
ใช่ ตู้สองใบก็ขายนะจริงๆแล้วอ่ะ
ฮะ
ตู้สองใบขายแยกต่างหากก็ขาย
ถ้าขายแยกเท่าไหร่พี่
มีขายแยกต่างหากด้วย
ใช่
ถ้าสนใจเฉพาะตู้อย่างเดียว
หมายถึงตู้ซับใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือตู้ซับเบส
ลูกค้ามีดอกอยู่แล้วซื้อตู้เปล่าได้ตู้เปล่าก็มี
อันนี้มันเป็นเบสประเภทไหนเนี่ยเจบิน
รถยนต์
ฮะ
ลักษณะหน้าเปิด
มาเปิด
หน้าเปิดใช่ไหม
เหมือนเจบินใช่
คล้ายๆเจบินแต่ว่าเป็นสูตรของที่นี่
เจบิน ใช่
ใช่ไหมฮะข้างในมีก้นหอยเรียบร้อย
สูตรที่ร้าน <laughs>
<laughs> นะมีไหมก้นหอยกลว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 ย
คืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
ฮะ
เหมือนกับไอ้นี่ไงไอ้พวกลำโพงวงกตไง
อ้ำนะ
เขาวงกตเขาเรียกว่าเขาวงกตที่คอยซับเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อของเกิดเราไม่ อย่าไปทำเลย อ๋อไม่มี
เรามีสูตรของเราใช่ไหมฮะเป็นลำโพงสูตรของเราแต่เสียงดีนะเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงหนึ่งอะไรนะ17
ใช่
1700
1700เหรอ17เท่าไหร่นะฮะ
17,000 17,000ราคา
17,000 บาท
17,000 บาท
17,000ถ้วน
แปลกเนาะ ปกติหลายๆที่จะ
มี500
7900อันนี้ตัด9ไปเลย
ปวดหัว
ลดแล้วลดอีก
เป็นนะ
ไม่ต้องคิดอะไรมั้ง
17,000เลยไม่ต้องมี 999อะไรเงี้ย
เอาไว้แบบต้อน เอาไว้ต้อนรับสงกรานต์นี้เราอยาก คิดว่าตัวนี้แบบว่าเราจะ ทำไว้แบบเอาสักกี่ชุดดีพี่ตัวนี้
มีถึง1,000ชุดไหม
เอาการใช้งานตอนนี้ดีกว่า เพราะว่าลูกค้าการใช้งานเป็นหลักอยู่แล้ว
ฮะ
การใช้งานถ้าลูกค้าอยากฟังในบ้าน กลางแจ้งนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ
ฮะ
ครับอันนี้ในบ้านอย่างเดียว
เพราะอันนี้คือในบ้านอย่างเดียว
เอาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะได้สบายตัวนี้
ใช่ ใช่
คอลลาเกตได้ด้วยใช่ไหมมีไมค์
และไม่มีคุณภาพ
มีไมค์3ตัว
ต่อไมค์เพิ่มได้
นะ คุณภาพเหนือกว่าราคานะ
ครับ ถ้าอยากได้ไมค์ก็สั่งซื้อได้
มีไมค์ด้วยใส่ไมค์ลงไมค์ลอยอะไรต่างหากเนาะ
ใช่ ก็แยกกัน
ครับ
ใช่
โอ้โหนี่ได้บลูทูธด้วยนะ
คาราโอเกะ 17,000ถ้วน
ไม่ต้องมี900เสียเวลาส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยไหมฮะ
ส่งฟรี
แถมบลูทูธ 5.0
แถมบลูทูธ
มีเก็บเงินปลายทางไหม
ไม่มีเก็บเงินปลาย
ถ้าเกิดลูกค้า
ยัง
ทาง แต่ถ้าซื้อปีคอร์สมีเก็บปลายทาง
มีเก็บปลายทาง
power ปลายทาง
ปลายทาง
ได้ แต่ถ้าทั้งชุดมันจะเยอะเกินไป
ลำโพง มัน
ใช่
ฮะส่งฟรีหรือจะมาเอาที่นี่ก็ได้
อืม
ถ้ามาเอาที่นี่อาจมีส่วนลดนะ
ใช่ ค่าน้ำมัน
นี่โอ้โหมีค่าน้ำมันให้อีกต่างหาก นะฮะก็คือว่าถ้าเกิดมาลองที่นี่ มาคุยส่วนลดกันทีหลังเนาะคุยส่วนลดเอาอาจจะแถมบางทีนะแถมอย่างอื่นมากกว่าส่วนลดอีก เนาะอยากได้นู่นอยากได้นี่
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
บางทีมาฟังที่นี่แล้วอาจจะติดใจอยากได้เป็นอย่างอื่น
แล้วสายเป็นในนี่เลยนะนี่เป็น Speakon แล้วนะให้กี่เมตรเนี่ยโอ้โหเป็นขด
สายเป็นสเปคคอน หัวลีด หัวลีดข้างละ5 เมตรค่ะ ข้างละ 5 เมตร
ยาวอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ไม่มีสั้นกว่านี้ค่ะ
ให้5 เมตรเลย
ใช้ยาว5 เมตร
MC ให้5เมตรทุกรุ่นเลย
ใช่ ใช่ใช่
โอ้จะให้อะไร
ใช้ยาว5 เมตร
สุดยอดนี่เอาไว้มุมห้องได้เลยนะมุมเ
แล้วหัวเนี่ยก็ต้องเป็นของลีดด้วยนะ เป็นหัวธรรมดาไม่ได้นะ
ป็นหัวยี่ห้อด้วย
ยี่ห้อลี
เป็นยี่ห้อลีด
ยี่ห้อลีด โอ้โหยี่ห้อที่คนรู้จักกันดี
ยี่ห้อลีด ใช่
นะ โอ้โหอ่ะมาเรามาฟัง มาส่งท้ายนะ
ฟังเสียง
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูชุดต่อไปนะ เราจะลดซับหน่อยนะอันนี้เสียงนี่ โอ้โหเสียงนุ่มแน่นนะ ไม่น่าเชื่อนะชุดขนาดนี้
แล้วเราเปิดลองกลางแจ้งด้วยนะ
ฮะใช่ใช่
เราไม่ได้เปิดในห้อง เราเปิดลองกลางแจ้ง
เนี่ยก็ใช่เราอยู่นี่เลย <laughs> กลางแจ้งนี้เลย
พี่กุ้ง